อะไรนะโชคปรีชา
หืม
อะไรนะ
ว่า ถ้าเกิดไม่มีรายการ ONE อ่ะ ผมไม่กลับมาต่อยมวย
ยอดครับ มื้อนี้ก็เจ้าภาพเด้อครับเนี่ย โอ้ ขอบคุณเจ้าภาพ คันเห็นเจ้าภาพก็สิเห็นครูเทียนโลดเด้อ เพราะว่า
15 โล
โอ้ โชคปรีชา น้องๆ มาก็ไม่ถึง 10 คน มันจะถึงพัน มันจะเลยพัน เป็นไรไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สั่งเลยใช่ไหม
สั่งเลย
เอิ้นหมู่จ๋ามาซดน้ำแน่
บ่สิมาบ่ บ่ค่อย
โทรถามโลด โทรถามมึงเนี่ย อาจารย์พ่อจ๋าไหม โอ้ มื้อนี้ก็สุดยอดครับ โชคปรีชามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว กินแต่ซอยจุหลายว่าซั่น เบิดแต่สิซอยจุ
โอ้ แต่ตำบักหุ่งคือมีแต่อยู่พุ่นบ่
เอาเยอะ เอาเยอะ สั่งอีกทีละไป สั่งตำบักหุ่งอีกคนนึงไป ยอดครับ มื้อนี้ก็เจ้าภาพเด้อครับเนี่ย โอ้ ขอบคุณเจ้าภาพ คันเห็นเจ้าภาพก็สิเห็นครูเทียนโลดเด้อ เพราะว่า
อารมณ์แห้ง อยากซดน้ำซื่อ ก็มาซ้อนสัน
อ๋อ ตำบักหุ่งก็มีพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เดี๋ยวเอางานบวชอีก
ขอบคุณเจ้าภาพมื้อนี้ครับ อ่ะ มัมเขาก่อน ปลาดุก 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 ปลาดุกไม่เป็นไร ปลาดุก ไม่ได้ทำ โอ้ย เสียดาย เสียดายปลาเอาขึ้นมา ก็วันนี้นะครับ นักมวยค่ายเราก็ขอให้โชคปรีชาได้โบนัสอีกนะครับ มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ เกือบ 10 คน อ่ะ ก็ขอให้โชคปรีชาได้โบนัสอีก หนึ่ง สอง สาม เย้ ผลละ ได้โบนัสอีกละไฟมาเนี่ย ก็ขอบคุณ น้ำซุป น้ำซุปว่างไว้ เออ ว่างไว้เฮา เอาฟังคุณ น้ำซุปด้วย โอ้ โชคปรีชาเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวบอกเขาบอก
ครับผม แต่ก๋วยเตี๋ยวที่ขอนแก่นอร่อยมาก
เอาทำไม
อะไรก็ขอนแก่นครับ
หอมแก่นญี่ปุ่นเนาะ
เออ ครับผม อร่อยมาก เดี๋ยวนี้เปื่อยอย่างเงี้ย อร่อย
เนาะ แสดงว่าไปกินบ่อยเหรอ
บ่อยครับผม
นานๆ ที ถ้าไม่มีรายการก็ไป
ครับผม เดือนนึงก็สองสามครั้งครับ
โอ้โห มีเบิ้ลไหม เบิ้ล เบิ้ลสอง โอ้โห เบิ้ลสอง นี่อย่างน้อยๆ นี่ คำว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ดีใจเนาะ แม่นบ่ เป็นน้ำงาม
ครับ
แม่นบ่
ดีใจหลาย พี่ออฟมาเลี้ยงมื้อนี้
สุดยอดเนาะ
พี่ออฟดี
ดีเด้ ดีใจเด้อ แบบว่ากินนำกันซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว น้ำแก้วเดียวก็มีความสุขเลยเนาะ ไอ้เด่น โอ้ มาดก็สั่นวะ <laughs> แอคที่หมายเลยวะ ก็ได้ว่าเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เด้อ จับไว้นะคม จับไว้ครับ การคมมาตั้งใจตีเสียชื่อคนกาฬสินธุ์รู้ว่า
ครับผม
กาฬสินธุ์เฮานี่มันบ่หมูเด้
ดูจะไว้ตรงนั้นนะพี่น้อง
ครับผ
เราก็ว่าให้
อ๋อยอม
อร่อยครับก๋วยเตี๋ยว
ออฟกาฬสินธุ์ ที่ว่าออฟกาฬสินธุ์จะไหนออฟขอนแก่นจะไหน
อันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ชื่อแต่มวยโชคปรีชานะครับ แล้วก็ชื่อเล่นก็ชื่อออฟ ขอนแก่นนะครับ นี่
เป็นระบบขอนแก่น
มึงใหญ่กูอดเด้ออันเลย แต่วันยังคุยกับเมียอยู่ไอ้เอาโทรศัพท์ไปใส่เนาะ เนี่ยไปแอวอันบ่ได้คุยบ่ คุยอยู่แน่ แน่นอน สุดยอด ขับรถมาหลายย่านแต่มันพุ่นน่ะคุยอีกพุ่นน่ะโอ้ย ไอ้ก็รอเนาะ
มาทาน
โอ้
ผมคุยกับแม่ผม
กินของ โซไปซ่าเฮานี่ก็กินเล่ดูอยู่โอ๊ย มาอยู่นี่เลี้ยงกี่ครั้งละ
สองครับ
ได้โบนัสกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
เลี้ยงอะไรใครนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เลี้ยงแต่คนเดียว เมียยังไม่เลี้ยงเนาะ
นะครับผมไฟหน้าถ้าเกิดได้โบนัส
ไฟหน้า พูดไปเลยกิโล10 โลก็ไม่ถึง2,000หรอก เอากิโล
15 โล
โอ้ย15 โลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาดีนะพี่อ๊อฟ
เออ
ออกคลิปมาเลย
เออ
15 โล
โอ้ย ไอ้เจี๊ยเจียบ่เนาะ15 โล ชัวร์ก็ผมทราบว่า45 โลนี่แล้วนี่โอ้ย
หอดมือแล้วเอาโลนึงได้ไหมพี่หลอง
โอ้ยเนาะ แน่นอนปะตี้
แน่นอน
เอา
เธอได้โบนัสนะ
ครับ อะไรนะโชคปรีชา
หืม
อะไรนะ
ว่า ถ้าเกิดไม่มีรายการวันอ่ะ ผมไม่กลับมาต่อยมวย
หยุดเลยเลิกเลยเนาะ
เลิกเลย
ก็เลิกไปนานอยู่แต่ทีนี้ก็
7 ปี พอมีรายการวันปุ๊บ แบบทำให้ผมมีความกระหายไงอยากมีเงินเนี้ย เมื่อกี้นะวันนี่ทำให้นักมวยแบบเปลี่ยนชีวิตได้นะ
ด้วยแมนคมเล่าล่ะเหมือนพูดเหมือนโชคปรีชาพูด
จากแบบนักมวยไม่มีอะไรแบบมาต่อยรายการวันเนี้ยได้โบนัสเนี้ยโอ้โหแบบ
ก็ดูอย่างค่ายเราเนาะอยู่คนนึงก็ทองพูน
ครับผม
จากต่อยมวยนุ่มเนมนุ่มเนมทีนี้เป็นเสี่ยแล้ว
ใช่ผม
พอกลับมาเลยบัดนี้พอแต่ได้ยินว่ารายการวันครับลูกพี่เรียกตัว
ครับผมเพราะว่า เสี่ยแขกครับเป็นคนให้โอกาสคนครับผม นักมวยคนไหนขยันซ้อม ผมเลยกลับมาไงสี่ไฟต์
ชนะกี่ครั้งแล้ว
ชนะสามครั้งครับผม
แพ้ครั้งหนึ่งแต่ก็ได้โบนัส
เราก็ต่อยสนุกครับผมได้โบนัส
ได้โบนัสกี่ครั้งแล้ว
สองครับ
โอ้ก็700,000แล้วเนาะ
ปิดหนี้ปิดสิน ซื้อรถซื้ออะไรครับผม แต่ผมไม่ซื้อทองแล้วพอแล้ว
สุดยอดครับโชคปรีชาขอบคุณใครครับคนแรกครับ
ขอบคุณ ก็ขอบคุณเสี่ยแขกครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่โจขอบคุณนัทเวียนก็ขอบคุณผู้ใหญ่โกครับผม หัวหน้าค่ายเก่าก็ให้โอกาสผมได้กลับมาต่อยมวย
แล้วก็รายการวันแชมเปี้ยนชิพเนาะ
รายการวันแชมเปี้ยนชิพครับผม
สุดยอดครับ
ผมไม่ทำให้ดีที่สุดครับผม ต่อยไม่เอาเปรียบคนดูครับผม เอ๊ะ อะไรเพิ่มไหม
โอ้
อะไรเพิ่มไหม พี่หลองอะไรเพิ่มไหม
พอ พอ พอแล้ว
อะไรเพิ่มไหม
เยอะแล้วพี่
อะไรเพิ่มไหม
ได้แล้วครับ
โอเค ไม่เพิ่ม โอเค เพียงพอแค่นี้
เนื้อสัก 10 โลครับ
ไปทางครับ พี่ตังครับผม
เบย แน่นอน แน่นอน
ดังเลยวะ
โอ้ มาดแต่ว่าเมียโอนเนี่ย จะเอาจริงเลย แฟนโอนให้อะไร 2,000 เออ แน่นอน มันต้องสิ ครับ แน่ๆ นี่
เดี๋ยวถ้าเกิดได้โบนัสรอบหน้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวใหม่
อ้าว โอ้ยเนาะ โชคพิยา ไอ้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
830
830 แจ๋วแล้วนี่ เออ สิไหม